โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะฮะ วันนี้ดูกันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาหาเหรียญแฟลชกัน เหรียญแฟลชเหรียญ shiny นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของผลิต Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับ อ่ะเราไปดูหน้าตาเหรียญแฟลชกันหน่อยนึง อ่ะเอางี้ดีกว่าเหรียญแฟลชนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ปึ้งพาไปดูก่อนนะครับอันดับแรก นี่นี่คือเหรียญแฟลชนะครับ ในเกมเนี่ยมันจะเขียนว่าเหรียญวิบวับนะ แต่ว่าใน ทางการ์ตูนเนี่ยจะเรียกว่าเหรียญ shiny นะครับ หรือเหรียญแฟลชก็ได้ เรียกได้สามวิธีเลยนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับ มันมีวิธีหานะครับ ได้หลายวิธีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของมันเลยนะกันก็คือเอาไว้ใช้แลกแสงนะครับ ก็คือทำให้โปเกมอนเปลี่ยนเป็นร่าง shiny แหละ นะครับส่วนสำหรับการแลกแสงเนาะ มันก็จะมีมา reset ให้เราเนี่ยทุกๆวันศุกร์นะครับผม มันก็จะทำการ reset ให้เราอยู่กี่ตัว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ตัวนะครับ มันก็จะรีให้เรา ยี่สิบ ตัว ซึ่งเราก็ต้องใช้เพชรในการรีนะครับ แต่ว่าเรารอรีฟรีก็ได้ทุกวันศุกร์นะ แต่ถ้าเกิดไม่เจอโปเกมอนที่เราต้องการเราก็กดรีไปทีละสองร้อย แต่ว่ารีห้าสิบครั้งจะได้ตัวที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ อ่ะโอเค พอเวลาเราแลกแสงออกมาโปเกมอนสีมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ผมดูตัวอย่างอย่างอย่างในคอสมาตัวนี้ผมแลกแสงจากสีดำมากลายเป็นสีคริสตัลอะคริลิกตรงนี้นะ ก็สวยดีเหมือนกัน โอเค เราไปดูวิธีการหาเจ้าเหรียญแฟลช เหรียญวิบวับ หรือเหรียญแสงกันดีกว่านะครับผม เหรียญ shiny เราจะจะเรียกนะครับ โอเค เราไปดูวิธีแรกกันดีกว่านะฮะสำหรับวิธีแรกครับ มันอยู่ใน กิจกรรมภารกิจสนุกนะฮะ มันอยู่ตรงนี้ภารกิจสนุกทุกคนน่าจะรู้จักนะ นี่ครับ เวลาเราทำภารกิจนะครับสนุกนะครับในแต่ละวันนะครบ เก้าสิบ คะแนนเราจะได้ไปเลย สาม เหรียญ โอเคไหมสามเหรียญนะ สบายๆนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวขอดูก่อนตรงนี้มีอีกไหม อ่ามีแค่นี้นะครับ หลักๆก็จะมี สาม เหรียญนะครับอยู่ตรงนี้ อ่าโอเค ถัดไปนะครับ วิธีที่สองเนี่ยเป็นวิธีสามัญประจำของเกมนี้เลยครับ ก็คือการลงต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะฮะ การลงต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะครับ มันเข้าไปสู้ยังไงล่ะนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปที่ข้ามเซิร์ฟตรงนี้ มันจะเขียนว่า นะครับ ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟผมให้ดูก่อน นี่อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะตรงนี้นะครับนี่ครับมันก็เป็นการต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะครับโดยการให้เรานะครับเลือกนะครับคู่ต่อสู้นะครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่สามระดับ บนสุดก็คือเก่งกลางแล้วก็ล่างสุดคืออ่อนเนาะ แล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เข้าไปเล่นมีสิทธิ์ในการเข้าไปเล่นกิจกรรมนี้อยู่ที่สิบครั้งนะฮะ เราก็เลือกเลยนะครับในการชนะ ศัตรูแต่ละครั้งมันก็จะได้คะแนนมาซึ่งนะครับ คะแนนสตาร์ทเริ่มต้นนะครับ ประจำสัปดาห์เกมนี้นะครับมันจะทำการรีนะครับระบบนี้จะทำการรีคะแนนทุกสัปดาห์เนาะพอพ้นเจ็ดวันทุกวันจันทร์มันก็จะรีรีคะแนนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในหนึ่งสัปดาห์เราก็จะมีโอกาสได้อยู่บางคนก็หลักๆก็ได้หมื่น up กันนะครับอย่างหมื่น up เนี่ยเจ็ดวันได้หมื่น up มันก็จะได้กี่เหรียญห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้าประมาณสี่สิบเหรียญนะฮะก็ถือว่าเยอะนะสัปดาห์ละสี่สิบเหรียญเดือนนึงก็ร้อยกว่าก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับพวกนี้อ่าเวลาเราเล่นเนี่ยเข้าไปเล่นอย่างนี้พาไปดู ก็จัดทีมนะครับจัดทีมให้เรียบร้อยนะครับจัดทีมเสร็จแล้วเข้าไปสู้ได้เลย อันนี้เป็นวิธีสามัญเลยนะครับทำง่ายๆไอ้ภารกิจเมื่อกี้ก็คือสามัญเหมือนกันยังไงทุกคนก็ได้เกินเก้าสิบคะแนนอยู่แล้วถูกไหมได้สามเหรียญตรงนี้ก็มีโอกาสได้สตาร์ทก็คือส่วนใหญ่ผมก็จะได้วันละสิบเหรียญนะวันละสิบเหรียญแต่สูงสุดก็อย่างที่ผมบอกคือสี่สิบ อ่าไล่ไป ชนะละหนึ่ง จะรวบรวมให้หมดเลยตอนนั้นที่ผมทำคลิปวิธีหาเหรียญแฟลชผมจะใช้วิธีนี้วิธีเดียวนะที่ผมทำคลิปแนะนำแต่ว่าทำมาหลายปีแล้วอันนี้คือล่าสุดแล้วกันอ่ะผมก็จะได้คะแนนมานะครับอยู่ที่สามร้อยคะแนนซึ่งอ่าเราก็ต้องสะสมไปให้ถึง สองพัน นะครับจะได้ห้าเหรียญ สามพัน ก็ได้ห้าเหรียญ สี่พัน ได้ห้าเหรียญไล่ไปเรื่อยเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่าในส่วนของรางวัลนะฮะที่เราจะได้รับนั่นเองนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเควิธีนี้ก็เป็นวิธีสามัญเลยจะได้เหรียญแฟลชตรงนี้เยอะมากนะครับ ต่อมานะครับวิธีที่สามนะครับมันจะอยู่ที่อ่าป้ายการต่อสู้นะฮะป้ายการต่อสู้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ อ่ะเหรียญแฟลชมันจะได้ตอนนี้ครับเลเวลเจ็ดนะฮะเลเวลเจ็ด ห้าเหรียญนะฮะ เลเวลสิบอีกสิบห้าเหรียญนะฮะ เยอะนะผมบอกว่าเยอะนะ อ่ะเรามาพูดเรื่องสายฟรีก่อนละกันสายฟรีจะได้ห้าบวกสิบห้านะครับอ่ะผมเลือกพูดห้าบวกสิบห้าก่อนละกัน ห้าบวกสิบห้า เจ็ดบวกยี่สิบอ่ะเจ็ดบวกยี่สิบ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สิบบวกยี่สิบห้านะครับอ่าสิบบวกยี่สิบห้านะ สิบบวกยี่สิบห้า สิบสามบวกสามสิบ อ่า สิบสามบวกสามสิบ สิบหกบวกสามห้าอ่า อ่าจบที่สิบหกบวกสามสิบห้านะ ได้เยอะนะครับสิบหกบวกสามสิบห้านะถ้าเกิดสายฟรีก็สิบหกนะครับสายเติมก็สามสิบห้า โอเคไหมครับ อ่ะโอเค ต่อวันเลยเนี่ย อ่ะถัดไปนะครับ สามวิธี วิธีที่สี่นะครับ มันอยู่ใน tower ต่อสู้นะฮะ เวลาเรา เข้ามาเล่น tower ต่อสู้เนาะ ตอนที่เรากดรับของรางวัลนะครับ ที่มันข้ามข้ามด่านมานะครับ ก็สามารถที่จะมีโอกาสนะครับ ที่เราจะได้รับสุ่มนะครับ เหรียญแฟลตด้วยตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมก็เลยให้เป็นวิธีที่สี่ ส่วนใหญ่ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม เหรียญไม่เยอะมากนะตรงนี้ ต่อมานะครับ สี่วิธีเนาะ วิธีที่ห้าครับ ได้บ่อยมากๆ วิธีที่ห้ามันอยู่ในการลงทีมข้ามเซิร์ฟนะฮะ การลงทีมข้ามเซิร์ฟก็เข้ามาตรงนี้ครับ แล้วเข้าไปทีมข้ามเซิร์ฟ แนะนำนะฮะ ให้มาลงช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับ มันจะได้รางวัลสองเท่า เวลาเราฟาร์มได้เหรียญแฟลตเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะฟาร์มได้ประมาณ สี่เหรียญกัน สองเหรียญคูณสองเป็นสี่เหรียญนะครับ มันจะอยู่ที่ด่านนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับ ด่านที่สี่บางแอนด่านนี้ครับ ด่านสวนสาธารณะบานาน่า ด่านนี้จะมีการ drop เหรียญแฟลตด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสได้รับสองเท่าด้วย ถ้าเกิดว่ามาเล่นตามช่วงเวลาที่ผมบอกไป นะครับผม เพราะฉะนั้นเองก็แนะนำให้มาเล่นกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเหรียญแฟลตบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ วิธีสุดท้ายนะครับ ที่ผมสามารถหามาให้ทุกคนได้ครับ มันจะเป็นวิธีของ วี พี เขานะครับ วิธีที่หกนะ ก็สำหรับวิธีนี้ครับ ก็คือให้เราเข้าไปที่ช่องในส่วนของ วี พี นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าผมพาไปดูว่าสำหรับ วี พี มันได้กี่เหรียญเนาะ แต่ว่าเหรียญแฟลตเหรียญแฟลตมันจะอยู่ในอ่า วี พี ฟรีตรงนี้ นี่ครับ จะมี วี พี สิบเอ็ด สองเหรียญ วี พี สิบสาม สองเหรียญ สิบห้า สองเหรียญ สิบเจ็ด สองเหรียญ สิบเก้า สองเหรียญ ประมาณ แปด เหรียญนะฮะสำหรับสาย วี พี ทั้งหลายนะครับผม อ่ะ ตรงนี้แหละก็ประมาณนี้ อ่ะ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับ หก วิธีนะครับที่ผมมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูวิธีการหานะครับเหรียญแฟลตนะครับ เหรียญ shiny นะครับ เหรียญแลกแสง เหรียญวิบวับแล้วแต่จะเรียกนะ ก็มีทั้งหมดประมาณ หก วิธีนะครับที่ผมจะอัปเดตมาให้ทุกคนได้รับชมกัน แต่ก่อนแต่ก่อนจะมีแค่ต่อสู้จากถ้ำเซิร์ฟวิธีเดียวนะที่ผมเคยรีวิว ตอนนี้ก็ผมมา หก วิธีนะฮะ ก็ ใครที่ยังมีเหรียญแฟลตไม่ครบนะฮะสำหรับโปเกมอนแบบปกติเลย basic basic ที่ไม่ใช่โปเกมอนระดับเทพก็จะประมาณ สองร้อย เหรียญใช้แลกเนาะ ส่วนระดับ Legendary พวกร่าง Mega จะใช้ สี่ร้อย เหรียญนะครับขึ้นไปประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ